เป็นพรรคซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับก็ แตกกระจุยแล้วเป็นพรรคซึ่งวันนี้มาถึงจุดที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับได้ปรากฏนักการเมืองกลุ่มหนึ่งซึ่งประกาศตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งว่าตัวเองไปที่ฮ่องกงกับพบกับคุณทักษิณยอมรับว่าไปดีลไปเจรจากับคุณทักษิณนะครับและในสุดก็เกิดสิ่งที่ผมเคยบอกท่านผู้ชมไว้ว่าจะมีประชาธิปัตย์เนี่ย โหวตเศรษฐาเป็นนายกก็เกิดขึ้นจริงๆปัญหาของประชาธิปัตย์ตอนนี้คือกลุ่มโหวตเศรษฐาเป็นนายกเนี่ยจะถูกดำเนินการอย่างไรนะครับ พรรคเนี่ยมีมติ งดออกเสียง นะครับ แต่การโหวตเนี่ยถ้าพูดตรงๆเป็นเอกสิทธิ์ของสสนะครับ เขาสามารถจะโหวตใครก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นมติพรรคเนี่ยพรรคการเมืองในภาวะปกติก็จะต้องฟังมติพรรคนะครับพอเกิดเหตุการณ์ที่ประชาธิปัตย์เนี่ยไปโหวตคุณเศรษฐาเป็นนายกก็แปลว่า พรรคประชาธิปัตย์เกิดสสที่ไม่สนใจมติพรรคนะครับ การไม่สนใจมติพรรคเนี่ยปกติควรจะเป็นเรื่องใหญ่แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับมันกลายเป็นสิ่งที่หลายคนจับตาว่าประชาธิปัตย์กลุ่มนี้นะครับเขาจงใจไม่สนใจมติพรรคนะครับเพราะว่า เขาอยากจะให้พรรคนั้นขับออกเพื่อจะได้ย้ายไปอยู่พรรคใหม่ นะครับปรากฏว่าวันนี้เนี่ยครับทั้งประชาธิปัตย์กลุ่มที่ โหวตนะครับ หนุนคุณเศรษฐาเป็นนายกนะครับแล้วก็ ไม่สนใจเรื่องของพรรคอีกต่อไปเนี่ยนะครับ ดูทรงแล้วเนี่ยนะครับ เขา ไม่ได้นะครับ แค่ อยากจะ ให้พรรคไล่เขาไปอยู่พรรคใหม่ เขาจงใจจะยึดพรรค นะครับวันนี้กลุ่มสิบหกเขาแถลงข่าวนะครับว่า เขาเนี่ย ไม่มีความคิดเรื่องจะออกจากพรรคประชาธิปัตย์เลย นะครับ แล้วเขาก็ให้เหตุผลว่าที่เขาไม่โหวตตามมติพรรคเนี่ยเพราะจริงๆก็พรรคไม่ได้มีมติอะไรเขาก็อ้างแบบนี้ว่าก็พรรคงดออกเสียงไม่ใช่เหรอแล้วทำไมคุณชวนไปโหวตไม่เอาคุณเศรษฐาเป็นนายกไง เขาก็บอกแบบนี้อ้าวก็ถ้าคุณชวนโหวตเศรษฐาไม่ไม่เอาเศรษฐาเป็นนายก เขาก็โหวตเอาได้ดิเขาก็อ้างแบบนี้เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ฝืนมตินะ เพราะว่าพรรคไม่ได้มีมติอันนี้สวนทางกับการแถลงตอนแรกนะครับว่าพรรคมีมติเขาบอกพรรคไม่ได้มีมติเพราะถ้ามีมติทำไมมันโหวตกันคนละแบบจุลินทร์โหวตงดออกเสียงส่วนชวนโหวตไม่เอาเศรษฐาบัญญัติโหวตไม่เอาเศรษฐาเพราะ ถ้ามีมติ ก็แปลว่าชวนกับบัญญัติก็ผิดมติด้วยไม่ใช่แค่เขาผิด นักข่าวเขาก็เลยถามต่อว่าเนี่ยนะครับ พวกคุณทำแบบนี้เนี่ยแปลว่าอยากจะให้เขาขับออกจากพรรคใช่ไหมล่ะ นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด ถูกขับออกจากพรรคก็ย้ายไปพรรคใหม่จะเป็นเพื่อไทยหรือภูมิใจไทยปรากฏว่ากลุ่มนี้เก๋ากว่านั้นเขาบอกเขายิ้มเลย การขับออกจากพรรค ต้องมีสสและกรรมการบริหาร ลงมติขับ แล้วก็บอกสสส่วนใหญ่อยู่ที่นี่หมด นี่คุณเดชอิศพูดนะครับบอกว่าสสส่วนใหญ่อยู่ที่นี่หมดอยู่ที่นี่หมด คือเขากำลังบอกว่ามึงจะขับกูจากพรรคได้ยังไงอ่ะ กูเนี่ยแหละคือสสส่วนใหญ่ในพรรค แล้วมึงจะเอามติจากไหนมาขับพวกกู ประโยคเด็ดกว่านั้น นะครับเขาก็บอกว่า คนอื่นนี่แหละจะถูกพวกผมขับได้หรือเปล่าผมจะขับคนอื่นหรือเปล่า นักข่าวถามนะครับอ้าวอย่างนี้แปลว่าคุณจะขับคนอื่นออกอะดิ นะครับเขาบอกไม่เดี๋ยวเราก็พูดคุยกัน แล้วคนอื่นมันหมายถึงใครครับมันก็หมายถึงทั้งชวนทั้งจุรินทร์ทั้งบัญญัตินะครับมันมาถึงจุดนี้แล้วครับคุณเดชอิศเนี่ยนะครับบอกว่าไอ้พวกขับผมออกจากพรรคเนี่ยทำไม่ได้หรอกสสส่วนใหญ่อยู่กับผมแล้วก็ยิ้มเพลเลย นะครับ ผมว่าคุณชวนตอนนั้นคงกระอักเลือดแล้วว่า นะครับ ยิ้มเพลเลยบอกว่าสสส่วนใหญ่อยู่กับผมนักข่าวถามต่อว่าอ๋อแปลว่าคุณจะขับคนอื่นใช่ไหม เพราะว่าเมื่อเมื่อเขาถามว่าคุณเดชอิศ จะถูกขับคุณเดชอิศบอกผมพวกเยอะขับผมไม่ได้เนี่ยมันก็ฟังดูแล้วเหมือนกับคุณเดชอิศจะโชว์ว่าเอ่อ เหมือนกับคุณเดชอิศเนี่ยจะโชว์นะครับว่า ตัวเองเนี่ยมีพวกอยู่ด้วยเยอะกว่า นะครับเมื่อเมื่อจะโชว์ว่าตัวเองมีพวกพวกอยู่ด้วยเยอะกว่าเนี่ยนะครับเขาก็เลยถามว่าแปลว่าคุณจะขับคุณอย่างคุณชวนอย่างนั้นเหรอ คุณเดชอิศบอกไม่เราต้องมาพูดคุยกัน นี่คือเดชอิศนะครับบอกว่าเราต้องมาพูดคุยกันกับคุณชวน เนี่ยแหละครับประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยเขาไม่ได้เล่นเกมเพื่อให้พรรคขับเอาออกจากพรรค แล้วไปอยู่พรรคใหม่แล้วถ้าอย่างนี้เขาต้องการยึดประชาธิปัตย์ แล้วเขากล้าขู่คุณชวนว่าเขาจะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเขาพูดให้คิดว่าเขาสามารถขับคุณชวนคุณบัญญัติคุณจุรินทร์ออกจากพรรคได้ด้วยซ้ำไปฟังจากที่เขาพูดเนี่ยมันเหมือนเขาจะสื่อสารแบบนี้เขาจะทำหรือเปล่าเราไม่รู้ นะครับแต่แค่คำถามแบบนี้เกิดขึ้นในประชาธิปัตย์เนี่ย มันก็ ไม่เคยเกิดมาก่อนแล้ว คุณชวนเนี่ยนะครับล่าสุดก็ให้สัมภาษณ์นะครับ ให้สัมภาษณ์กับไทย พี บี เอส รายการมุมกลางเมืองเขาบอกว่า คุณเดชอิศประกาศว่าใครฝืนมติพรรคจะให้ออกจากพรรคคุณชวนบอกว่าคำพูดนี้ นะครับเหมือนมาที่คุณชวน ไอ้คำพูดของคุณเดชอิศว่าใครฝืนมติพรรคจะให้ออกจากพรรคเนี่ยนะครับ อันนี้คุณเดชอิศก็พูดนะครับ คุณชวนบอกว่าพูดอย่างเงี้ยมันมาที่ตัวคุณชวนเองเพราะคุณชวนไม่เห็นด้วยที่ประชาธิปัตย์จะร่วมรัฐบาลส่วนกลุ่มสิบหกนั้นต้องการร่วมรัฐบาล คุณชวนเขาก็เล่าต่อว่า พรรคมีมติงดออกเสียงนะครับแต่พอถึงวันโหวตกลับมีสสของพรรคไปโหวตให้คุณเศรษฐาซึ่งไม่รู้ว่ามีการเจรจากันอย่างไรเพราะเป็นการใช้สิทธิ์โหวตภายหลังนะครับคุณชวนก็บอกว่าความดิ้นรนอยากเป็นรัฐบาลต้องผ่านพรรคต้องเป็นมติพรรค หากอยากร่วมรัฐบาลก็ทำได้ไม่ใช่แอบไปเจรจาแล้วเขาไม่รับนะครับอันนี้คุณชวนไม่ได้ระบุถึงใครนะครับแต่บอกว่าบางคนในประชาธิปัตย์เนี่ยไปเจรจาขอร่วมรัฐบาลเขาแต่เขาไม่รับ เนี่ยนะครับคุณชวนเขาบอก แล้วคุณชวนก็บอกว่าได้ถามในที่ประชุมสสพรรคว่าไม่อายหรือที่ไปเสนอตัวเขานะครับไปขอร่วมรัฐบาลกับเขาแล้วเขาไม่รับฟังคุณชวนเนี่ยเป็นแบบนี้ไม่อายหรือนะครับที่ไปเสนอตัวกับเขา นะครับ เพราะคุณเศรษฐาเคยประกาศแต่แรกว่าจะไม่เชิญประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลแต่ว่ากลับมีการไปติดต่อเขาด้วยตัวเองไปเจรจากับคุณทักษิณด้วยตัวเองซึ่งการดิ้นรนแบบนี้ทำให้ภาพลักษณ์ของพรรคเสียหายนะครับนี่คุณชวนเขาก็ พูดเอาไว้นะครับแล้วก็ถามคุณจุรินทร์ว่าไม่รู้เรื่องนะครับเรื่องไปเจรจากับพรรคเพื่อไทยกับคุณทักษิณเนี่ยไม่รู้จุรินทร์ก็ไม่รู้คุณชวนก็บอกเชื่อว่ามีการไปแอบเจรจานะครับโดยคนไม่กี่คนซึ่งอยากเป็นรัฐมนตรีและอยากร่วมรัฐบาลนะครับนี่คุณชวนเขาก็บอกไว้แล้วคุณชวนเขาก็พูดต่อแบบนี้ว่านะครับ กวนสิบหกเนี่ยนะครับตามที่มติชนออนไลน์พูดเนี่ยนะครับจ้องขับคุณชวนพ้นประชาธิปัตย์ นะมติชนออนไลน์ก็พาดหัวเลยว่าชวนแฉยับเจอกวนสิบหกจ้องขับพ้นประชาธิปัตย์ นะครับอัดหน้าอายแต่ดีลเขาไม่รับนะครับเนี่ยแหละคือ เอ่อ เรื่องหนักหน่วงนะครับของประชาธิปัตย์เองนะครับที่เราก็ไม่เคยพบเคยเห็นนะครับที่ประชาธิปัตย์เองจะมีคนไปเจรจากับเพื่อไทยกับคุณทักษิณแล้วก็ยอมรับว่าไปเจรจาด้วยนะครับคือพรรคอื่นเนี่ยไม่มีใครยอมรับว่าแอบไปเจอคุณทักษิณที่ฮ่องกงมีประชาธิปัตย์กลุ่มนี้อยู่พรรคเดียว ภูมิใจไทยยังไม่บอกว่าไปเลยนะครับพลังประชารัฐก็ไม่บอกร่วมไทยสร้างชาติก็ไม่บอกมีกลุ่มนี้เนี่ยแหละครับที่บอกว่าก็ไปคุยกับคุณทักษิณมาจริงๆนะครับแล้วก็ โจทย์ของเขาเนี่ยไม่ใช่การให้ขับพ้นพรรค แต่เขาถ้าฟังอย่างนี้คือเขาเขาส่งสัญญาณว่าเขาต่างหากคือคนที่กำลังจะยึดพรรคนะครับแล้วคุณชวนก็บอกว่า เนี่ยมันมีความพยายามจะขับคุณชวนออกจากพรรคแล้วด้วยซ้ำไปนะครับก็ ดูกันต่อไปนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ ย้ำกับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ที่ท่านดูอยู่ก็ YouTube ศิโรตม์ทองนะครับตาสว่างกว่าเราก็จะพบกันเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งแบบนี้นะครับท่านสามารถจะ สนับสนุนได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือว่า ส่ง Super Chat Super Sticker นะครับได้นะครับท่านที่ดูอยู่ทาง Facebook นะครับท่านสามารถจะ ส่งดาวสนับสนุนก็ได้นะครับหรือว่าจะสมัครเป็นสมาชิกก็ได้แต่ผมเชิญชวนที่สุดเราย้ำตลอดว่าท่านที่ดูอยู่ทาง Facebook ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์เนี่ยผมอยากให้ท่านเนี่ยมาสมัครมาดูที่ YouTube นะครับเพราะว่าที่ YouTube เนี่ยผมทำโพลอยู่นะใน Facebook ทำโพลไม่ได้ หากท่านไม่รู้ว่าจะดูที่ YouTube ได้ที่ลิงก์ไหนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เข้าไปในไลฟ์อีกทีนึงนะครับเพื่อให้ท่านสามารถจะ เข้ามาร่วมโหวตผลโพลได้สำหรับท่านที่ดูอยู่ทาง YouTube ศิโรตม์ทอล์กนะครับแล้วก็จะได้ให้ท่านนะครับช่วยกันนะครับ กดติดตามนะครับ YouTube ศิโรตม์ทอล์กพร้อมกับทำโพลได้ด้วยนะครับ ในแชทตอนนี้นะครับผมกำลัง จะส่งเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าท่านที่ดูอยู่ทาง Facebook นั้นจะดู YouTube ศิโรตม์ทอล์กนะครับได้ที่ช่องทางไหนและจะทำโพลรวมทั้งกดติดตามได้ที่ช่องทางไหนนะครับดังนั้นหากดูนะครับทาง Facebook อยากชวนมาดูทาง YouTube ศิโรตม์ทอล์กนะครับหรือว่าจะสมัครสมาชิกเพจศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์หรือว่าจะส่งดาวสนับสนุนก็ได้แต่อยากให้มาดูที่ YouTube มากกว่านะครับ ทีนี้เรื่องของการจัดตั้งครม.ตอนนี้เนี่ยนะครับมัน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 ก็มั่วเยอะจริงๆนะครับเรื่องประชาธิปัตย์เนี่ยก็เป็นปัญหาที่น่าเกลียดนะครับเป็นปัญหาที่เราก็ไม่เคยพบเคยเห็นนะครับแล้วนอกเหนือจากเรื่องของประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของพลังประชารัฐเองซึ่งตอนนี้ก็วุ่นเละเทะนะครับวุ่นเละเทะขนาดไหนนะครับก็ก็ก็วุ่นเละเทะขนาดที่นะครับ ครม.มีกระแสเป็นไปได้ว่า พรรคพลังประชารัฐจะได้สสเออได้ได้รัฐมนตรีในกระทรวงที่ไม่ดีเมื่อเทียบกับพรรครวมไทยสร้างชาติ นะครับนั่นคือพลังประชารัฐได้สสมาสี่สิบรวมไทยสร้างชาติได้สสมาสามสิบหกแต่ดูเหมือนรวมไทยสร้างชาติจะได้กระทรวงเกรด เอ มากกว่าพลังประชารัฐนะครับแล้วนอกเหนือจากกระทรวงเกรด เอ ที่จะได้มากกว่าแล้วนี่นะครับ ก็ดูเหมือนจะมีโอกาสด้วยที่กระทรวงที่พลังประชารัฐ และเพื่อไทยเคยตกลงกันนะครับว่าจะให้นั้นตอนนี้นะครับเพื่อไทยอาจจะไม่ให้พลังประชารัฐแล้ว นะครับหลังจากที่ พลเอกประวิตรและสวพลเอกประวิตรนั้นไม่โหวตหรืองดออกเสียงนะครับ ให้พรรคเพื่อไทย นะครับ ข่าวล่าสุดเนี่ยเหมือนกับว่าเพื่อไทยเองนะครับ ไม่พอใจ การที่พลังประชารัฐ ไม่ มาปรากฏตัวนะครับหมายถึงสวพลังประชารัฐนะครับผมพูดผิดนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมสับสนกันนะครับ สวนะครับสายพลเอกประวิตรเนี่ย ไม่มาโหวตคุณเศรษฐาและตัวพลเอกประวิตรเองก็ไม่มาโหวตคุณเศรษฐานะครับ มีรายงานข่าวนะครับว่า เพื่อไทยกำลังมีแนวคิดที่จะดึงกระทรวงสำคัญของพลังประชารัฐกลับไปนะครับเหมือนกับจะเป็นการลงโทษนะครับพรรคพลังประชารัฐที่พลเอกประวิตรและพวกนั้นไม่มาโหวตคุณเศรษฐาเป็นนายกนะครับ อย่างที่มีการคาดการณ์กันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของพลังประชารัฐตอนนี้ก็อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้พรรครัฐบาลนั้น มีปัญหากันได้นะครับเพราะว่า ความไม่พอใจของเพื่อไทยเริ่มก่อตัวแล้วผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อาจจะต้องถือว่าพลังประชารัฐเองนั้นหน่วยเบื้องต้นก็จะเสียเปรียบเพื่อไทยแล้วนะครับเพราะว่าคุณเศรษฐาเขาได้เป็นนายกไปเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเมื่อเขาได้เป็นนายกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรก็ได้มากขึ้นแล้วนะครับแม้กระทั่งการทวงกระทรวงสำคัญที่เคยบอกว่าจะให้พลังประชารัฐไปเนี่ยก็ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับที่จะ ไม่ให้ พลังประชารัฐได้อย่างที่คิดนะครับโควต้าที่พลังประชารัฐคิดว่าจะได้ตอนแรกเนี่ยนะครับ เอ่อคือกระทรวงเกษตรซึ่งคุณธรรมนัสอาจจะได้นะครับตอนนี้กลายเป็นปัญหาว่า คุณธรรมนัสอาจจะไม่ได้กระทรวงเกษตรและพลังประชารัฐอาจจะไม่ได้เพื่อไทยอาจจะดึงกระทรวงเกษตรกลับมานะครับแล้วให้ภูมิใจไทย นะครับ ส่วนภูมิใจไทยซึ่งจะได้กระทรวงเกษตร นะครับ เอ่ออย่างนี้ พลังประชาพลังประชารัฐเนี่ยเดิมจะได้กระทรวงเกษตรนะครับเพื่อไทยอาจจะดึงกระทรวงเกษตรกลับมาให้ภูมิใจไทยนะครับแล้วภูมิใจไทยซึ่งตอนนี้ได้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้มหาดไทยเพื่อไทยจะขอมหาดไทยแทนเองเพราะฉะนั้นจะมีการปรับใหม่ก็คือตามสูตรเดิมเนี่ยนะครับ <coughs> ภูมิใจไทยได้กระทรวงมหาดไทย <coughs> พลังประชารัฐได้กระทรวงเกษตร นะครับสูตรเดิมเป็นแบบนี้นะครับคือ พลังประชารัฐได้เกษตรนะครับส่วนภูมิใจไทยเนี่ยได้มหาดไทยไป แต่ตอนนี้เพื่อไทยอาจจะอ้างหรือไม่พอใจนะครับกรณีที่พลเอกประวิตรไม่มาโหวตให้คุณเศรษฐาเนี่ยก็จะดึงเกษตรไปจากภูมิจากจากพลังประชารัฐ แล้วให้ภูมิใจไทยมาอยู่เกษตรแทนส่วนมหาดไทยเนี่ยนะครับ เพื่อไทยเอาเอง แล้วพลังประชารัฐจะไปไหนคำตอบคือพลังประชารัฐจะไปกระทรวงทรัพยากรถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันคือการตบหน้าพรรคพลังประชารัฐอย่างยิ่งยวดแล้วนะครับเพราะว่า กระทรวงทรัพย์เนี่ยเป็นกระทรวงที่คุณวราวุฒิพรรคชาติไทยพัฒนาเคยได้แล้วมีสสแค่สิบคน พลังประชารัฐมีสสสี่สิบแต่ให้ให้กระทรวงที่มีสสแค่ที่ให้กระทรวงซึ่งเคย พรรคมีสสแค่สิบเนี่ยนะครับอันนี้คือการตบมือตบหน้าพลังประชารัฐอย่างดุเดือดแล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้ เพื่อไทยก็เล่นกับพลังประชารัฐแรงมากนะครับนั่นก็คือ จะให้พลังประชารัฐไปอยู่กระทรวงทรัพย์กลายเป็นพรรคซึ่งมีสสสี่สิบถูกปฏิบัติโดยเพื่อไทยเหมือนกับพรรคซึ่งมีสสเพียงแค่สิบคนนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะจะเป็นปัญหาทางการเมืองต่อไปในอนาคตเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าคุณเศรษฐาได้เป็นนายกแล้วก็จริงแต่ว่าเรื่องหลายเรื่องนะครับที่คุณชูวิทย์ยื่นเรื่องไปนะครับอาจจะมีองค์กรอิสระรับลูกนะครับแล้วองค์กรอิสระนั้นก็ มีความคุ้นเคยกับพลเอกประวิตรนะครับดังนั้นคงจะต้องดูต่อไปนะครับว่า จะ จบแบบนี้ยังไงนะครับในเรื่องของพลเอกประวิตรในเรื่องของพลังประชารัฐนะครับ <coughs> อ่านะครับนี่คือเรื่องของการเมืองนะครับซึ่ง แน่นอนว่าเป็นการเมืองซึ่งไม่ไม่ไม่ค่อยดีกับประเทศไทยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่เราก็คงจะต้องติดตามกันนะครับว่า สถานการณ์นะครับมันเป็นแบบนี้จะทำอย่างไรกันนะครับขอบคุณคุณอุบลรัตนาที่ส่งความสนับสนุนมานะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สแกน คิว อาร์ Code ส่งความสนับสนุนมานะครับก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมนะครับว่า นี่คือช่องทางที่ผมทำเองนะครับเพื่อจะสื่อสารกับท่านผู้ชมอย่างเป็นอิสระดังนั้นก็ ความสนับสนุนของท่านผู้ชมก็จะเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับให้สามารถทำงานนี้ต่อไปได้นะครับถ้าท่าน สามารถกดไลค์กดแชร์นั่นก็เป็นความสนับสนุนรูปแบบหนึ่งนะครับถ้าท่านกดติดตาม YouTube นะครับด้วยเนี่ยก็เป็นความสนับสนุนที่ อีกแบบหนึ่งนะครับ ผมลืมไปว่าเดี๋ยววันนี้จะตั้งค่าการแชทนะครับให้แชทเฉพาะ แชทได้ในกรณีที่ท่านกดติดตามแล้วนะครับดังนั้นกดติดตามนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะตั้งค่าการแชทนะครับให้ ผู้ที่แชทได้แสดงความเห็นในแชทได้นั้นเป็น คนที่กดติดตามนะครับกดติดตามต้องย้ำว่าไม่เสียตังค์นะครับไม่มีนะครับแค่ท่านกดติดตามนะครับท่านก็จะสามารถแชทได้ทันทีนะครับกดติดตามแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองนะครับไม่ไม่รบกวนอะไรมากมายนะครับกดติดตามหนึ่งนาทีนะครับแชทได้เลยนะครับอ่ะนะครับ ตอนนี้นะครับคนที่แชทนะครับก็ใครที่กดติดตามอยู่แล้วนะครับท่านแชทได้ต่อไปส่วนท่านที่ไม่ได้กดติดตามนะครับก็ จะไม่สามารถแชทได้นะครับเพราะว่าอยากจะเชิญชวนท่านให้ช่วยกันกดติดตามให้เยอะๆมากกว่าเพราะฉะนั้นนี่คือสถานการณ์การจัดตั้งรัฐบาลที่ยังคงมีความมั่วนะครับมีความอลหม่านแล้วก็มีความอลวนกันอยู่นะครับเป็นสถานการณ์ที่ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สำหรับการจัดตั้งรัฐบาลในตอนนี้นะครับยังคงเป็นสถานการณ์ที่ไม่นิ่งนะครับโผล่าสุดรัฐมนตรีกลาโหมออกมาก็ดูเหมือนจะเป็นคนของพลเอกประยุทธ์นะครับที่มีโอกาสจะคุมรัฐมนตรีกลาโหมนะครับ พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์อดีตเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ อาจจะเป็นคนมาคุมกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์นะครับเป็นคนสนิทพลเอกประยุทธ์เป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในช่วงปีหกสามนะครับแล้วก็เป็นเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบนะครับรุ่นเดียวกับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ด้วยนะครับดังนั้นเพื่อนพลเอกอภิรัชต์อาจจะมาคุมกลาโหมแล้วก็เป็นเพื่อนพลเอกอภิรัชต์ที่เป็นคนสนิทพลเอกประยุทธ์ด้วย นะครับที่กำลังจะมาคุมกระทรวงกลาโหมซึ่งก็แปลว่าโอกาสที่จะเห็นการปฏิรูปกองทัพ น่าจะยากขึ้นแล้ว โอกาสที่จะเห็นการลดกำลังพลต่างๆนั้นก็น่าจะยากขึ้นแล้วนะครับ เช่นเดียวกับโอกาสที่จะเห็นการลดจำนวนพลในพลก็น่าจะยากมากขึ้นรวมทั้งโอกาสที่จะเห็นนะครับการให้พลเอกประยุทธ์ออกจากบ้านหลวงก็น่าจะยากมากขึ้นด้วยเพราะรัฐมนตรีกลาโหมเป็นคนที่จะต้องดูแลเรื่องระเบียบต่างๆเกี่ยวกับบ้านหลวงนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนพลเอกประยุทธ์ถ้าคนของพลเอกประยุทธ์มาคุมเรื่องกระทรวงกลาโหมโอกาสที่จะเห็นรัฐมนตรีกลาโหมเอาพลเอกประยุทธ์ออกจากบ้านหลวงนั้นก็เป็นอันจบไปนะครับแล้วเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยก็คงจะถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าในการโหวตคุณเศรษฐาเป็นนายกนะครับและมีการโหวตโดยคนของพลเอกประยุทธ์อย่างล้นล้น หลาม ท่วมท้นทะลักทลายนั้น ดีลลับที่มีมันคือการไม่แตะพลเอกประยุทธ์นะครับไม่แตะกองทัพไม่ทำอย่างที่ก้าวไกลเคยบอกและเพื่อไทยเคยบอกว่าจะทำเหมือนก้าวไกลนั่นคือยกเลิกการเกณฑ์ทหารนะครับเอานายพลออกจากบ้านหลวงลดจำนวนนายพลมันหมายถึงเพื่อไทยก็จะยุติการทำเรื่องนี้ไปด้วยหรือเปล่าเพราะถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนประยุทธ์คนของประยุทธ์มาคุมกระทรวงกลาโหมนะครับเขาจะไม่ทำอะไรแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้นะครับไอลอมีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมนะครับให้ประชาชนได้ร่วมลงชื่อจัดทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับอยากชวนท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับเข้าไปนะครับเออเข้าไม่ได้นะครับต้องไปลงชื่อกับไอลอนะครับเข้าไปที่เพจของไอลอต่อก่อนนะครับแล้วก็เขาจะประกาศจุดตามจังหวัดต่างๆนะครับที่จะลงชื่อเพื่อผลักดันมีการแก้รัฐธรรมนูญกับไอลอเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์นะครับไปที่แชทนะครับใน Facebook และ YouTube นะครับ ว่า จะไปแก้รัฐธรรมนูญกับไอลอได้ที่ไหนนะครับดูลิงก์นี้นะครับจะมีการ ระบุเอาไว้นะครับว่าแต่ละจังหวัดท่านจะไปลงชื่อได้ที่ไหนเดิมก็ทำออนไลน์กันนะครับแต่อยู่ดีเจ้าหน้าที่บอกเจ้าหน้าที่ของกกตบอกว่าออนไลน์ไม่ได้เขาเหมือนถูกกลั่นแกล้งนะครับให้ต้องรีบทำใหม่นะครับดังนั้นเชิญชวนท่านที่ดูอยู่นะครับทางแชทดูที่แชท SiroteTalk นะครับทั้ง Facebook และ YouTube เนี่ยนะครับท่านจะเห็นลิงก์นะครับสำหรับการลงชื่อสนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญของไอลอนะครับเพื่อที่จะผลักดันการทำให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยนะครับไปร่วมสนับสนุนกิจกรรมของไอลอกันได้นะครับแต่คราวนี้จะต้องไปโดยทำด้วยเอกสารจริงๆนะครับเดิมเขาหาชื่อได้ครบ ห้าหมื่น คนแล้วแต่ว่ากกตไปแจ้งเขาว่าไม่รับชื่อทางออนไลน์